งั้นพิมขออนุญาตต่อไปใน part ที่สองเลยก็คือแล้ว Wellness Real Estate เนี่ยเพื่อที่จะตอบโจทย์การใช้ชีวิตเพื่อมีสุขภาวะที่ดีเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ตรงนี้เนี่ยพิมก็ขออนุญาตลอง run through ให้ฟังก่อน ถามว่าตัวนี้เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างน่าสนใจมาก บอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยสุขภาพเนี่ยเกินครึ่งหนึ่ง ของ influence ที่มีผลต่อสุขภาพเนี่ยที่จริงมันมาจาก environment ที่อยู่รอบๆตัวเรา ที่เหลืออีกแค่แบบ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไลฟ์สไตล์มีผล แต่ถ้าเราทำไลฟ์สไตล์ดีมาก แต่เราอยู่ท่ามกลางที่ที่แย่มาก มีมลพิษเนี่ยมันก็อาจจะทำให้สุขภาพเราไม่ดีได้ ในขณะเดียวกันอ่ะเรื่องของการรักษาส่วนหนึ่ง แล้วก็เรื่อง genetic ก็มีผลส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรื่องของสภาวะแวดล้อม ซึ่งก็รวมไปจนถึงที่อยู่อาศัยด้วยเนี่ยจะเห็นว่ามีผลค่อนข้างมาก พิมชอบตัวอย่างนี้ ถ้านึกถึงตึก เราอาศัยอยู่ในตึกสองตึก ตึกด้านซ้ายเนี่ย ค่าเช่าถูกเลยนะ แต่ว่าแสงเสริงมีแสงจ้า พี เอ็ม มาจัดเต็ม แล้วก็มีเครื่องจักรอะไรต่างๆทำงาน แต่ ค่าเช่าถูก กับอีกตึกหนึ่งแพงกว่า แต่โอ้โหแสงนี่มาแบบเข้าไปธรรมชาติ อากาศหายใจสะดวก เสียงเนี่ยเป็นเสียงนกเสียงต้นไม้ ถามว่าอันไหนเนี่ยจะมีผลแล้วทำให้สุขภาพดี มี productivity ที่ดีกว่า พิมพ์ว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วว่าคนคนเดียวกันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันเนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพทั้งกายทั้งใจ ทั้งเรื่องของ mental health ต่างๆด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าลองยกตัวอย่างให้เห็นเร็วๆเรื่องของ air quality เนี่ยที่จริง air quality เนี่ยมีผลต่อ cognitive function อันนี้กลับมา medical คุณหมอนาถเสริมได้นะคะเขาบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะที่จะลดเรื่องของ cognitive function ลง ถ้าเกิดมีเรื่องของ air quality ที่ไม่ดี แล้วก็จะมีเรื่องของเนี่ยเรื่องของการทำให้สุดท้ายก็อาจจะเกิดการขาดงานอะไรต่างๆ อันนี้เนี่ยเป็นผลวิจัยของทาง Harvard Study ที่ออกมา ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องแสงเนี่ยก็มีผลค่อนข้างพอสมควร เห็นว่าที่จริงคือแสงธรรมชาติเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของจิตใจอารมณ์ เรื่องของสายตาเนี่ยถ้าเรานั่งทำงานในห้องที่แสงไม่ดีแสงจ้าแสงไม่พอเหมาะจ้องหน้าจอเนี่ยมันทำเรื่องของ productivity ให้ลดลงได้ แล้วเราก็อาจจะปวดหัวเป็นโรคต่างๆตามมา การที่เราอยู่ใน natural light เนี่ยตัวนี้ก็เป็นผลการศึกษามาจากของทาง Cornell เนี่ยคือบอกว่าการที่เรา expose ต่อ natural light เนี่ยสามารถที่จะ boost productivity ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ นั่นก็คือแสงเนี่ยไม่ใช่ไม่สำคัญนะ แสงก็มีความสำคัญเหมือนกัน ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามากลับเรื่องมาเรื่องเสียงเนี่ยอันนี้เป็นของเรื่องของ ดับเบิลยู เอช โอ Pollution เรื่องเสียงเนี่ย มันทำให้เกิดความเครียด ถ้านึกถึงเรานั่งทำงานโอ้โหมันมีไซต์ก่อสร้าง หรืออะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลา หรือเป็นเสียงที่แบบเป็น pollution ทางด้านอื่นๆ ก็ได้จอกแจ๊กจอแจตลอดเวลาเนี่ย ตัวนี้นอกจากเครียดเครียดเสร็จแล้วอาจจะไปพานไปถึงเรื่องของพวกโรคหัวใจหลอดเลือด แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีผลต่อเรื่องของการนอนหลับด้วย ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลย ถ้าเสียงดังเสียงอะไรต่างๆ รบกวนพอนอนหลับไม่ดีปุ๊บทีนี้เนี่ยตื่นเช้ามาความดันขึ้นหน้ามืดต่างๆตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันมาจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยเอาง่ายๆแค่อากาศแสงเสียงแค่นี้ก็เห็นแล้วว่ามันกระทบต่อการใช้ชีวิตค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นคือ Wellness Real Estate ของเราเนี่ยเราจะรองรับเรื่อง Wellness แล้วตัวอาคารเนี่ย ก็ควรจะต้องไปด้วยกันด้วย ซึ่งในที่นี้ก็เรียกว่าเป็น environmental wellness ละกันจะได้เห็นภาพว่า wellness ของสภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของอากาศ เรื่องของแสง เรื่องของการกันเสียง เรื่องของการที่เรา expose กับ nature แล้วก็เรื่องของเรียกว่าความปลอดภัยมลพิษของ sustainable material พวกนี้เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่เราก็ต้องทำไปร่วมกันด้วย เพราะว่ามันมีผลกระทบโดยตรงกับทั้ง physical แล้วก็ mental health ของคนที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ถ้ามองถึงเทรนด์ในอนาคตนะของ Wellness Real Estate ของเราเนี่ย เรื่องของ sustainability ตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว เรื่อง green เรื่อง energy efficiency ในส่วนนี้เนี่ยเรามีการพูดคุยกันมาพอสมควร แต่จุดหนึ่งที่เป็นจุด change ที่จะไฮไลท์ให้ฟังก็คือเรื่องของ well-being ตั้งแต่พ้นโควิดมาที่เราคุยกัน physical mental health รวมถึงเรื่องของเรียกว่าการทำงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ well-being ของตัวพนักงานของคนที่อยู่ในตัวอาคารเนี่ยเป็นอะไรที่มา แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เป็นเทรนด์ที่กำลังพูดถึงแต่ยังไม่พูดในวันนี้ ก็คือเรื่องของตัว net zero ก็จะมีการพูดถึงเรื่องของพวก climate เรื่องของ carbon footprint เรื่องของ resource management ต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในเรื่องที่สำคัญมากของ real estate ก็คือเรื่องของ well-being ซึ่งถ้ายกตัวอย่างให้ฟังถ้าก่อนหน้านี้เราจะชอบพูดถึงเรื่องอาคาร LEED นะอาคาร LEED ได้ LEED ได้อะไรต่างๆ แต่ณวันนี้ LEED เองเนี่ยก็มีตัววัดที่โบลขึ้นมาเป็นเรื่องของ indoor air quality และเป็นส่วนหนึ่งของการได้ LEED แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกกลุ่มที่เป็น certification ที่น่าสนใจสำหรับตัวอาคารที่จะไปเน้นเรื่องของตัว wellness well-being ก็มีมาตรฐาน Fitwel กับมาตรฐาน WELL ของทางสหรัฐอเมริกา ถามว่าเขาดูอะไรบ้างเนี่ยก็คือเขาก็ดูเรื่องของเมื่อกี้นี้เหมือนที่เราพูดกันเรื่องของอากาศ เรื่องน้ำการจัดการเรื่องของแสง การหมุนเวียนเรื่องของเสียง แล้วก็ ปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้อาคารเนี่ยแทนที่เราจะบอกว่าเอ้ยเราทำ wellness อาคารนี้ดีมาก มันจะเริ่มมี certification เข้ามารองรับแล้วว่าดีดีจริงๆ ถ้าเกิดคุณเข้ามาอยู่ในตึกนี้ แต่ว่าในห้องนี้เราก็อยู่ฝั่งของหอการค้าเนี่ยพอทำเรื่องของตัวพวกนี้เนี่ยก็คงต้องมีตัววัดที่ชัดเจนด้วย อันนี้ที่โชว์ให้ดูก็คือเรื่องของตัว LEED ที่เมื่อกี้นี้พูดถึง LEED ก็มีการเพิ่มเรื่องของภาพตัววัดในส่วนของมุมขวาบน indoor air quality เป็นเรื่องของ indoor environmental quality ก็คือสภาวะภายในเป็นจุดสำคัญที่จะได้ว่า certification เนี่ยจะได้เป็นเลเวลไหน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจุดหนึ่งที่น่าสนใจที่อยากจะ blow out ก็คือทำแล้วเนี่ยตกลงแล้วมันได้ผลในเชิงธุรกิจไหม เพราะต้องบอกว่าโอเคได้ผลในเชิงจิตใจ ได้ผลในเชิงเรียกว่าจูงใจก็เหมือนจะเป็นแบบนั้น แต่ปรากฏว่าตัวนี้เนี่ยก็มีตัวนี้เป็น research ของทาง เอ็ม ไอ ที นะคะว่า financial impact ของ healthy building เนี่ยมันออกมาแล้วเนี่ยหนึ่งคือตึกที่มี certification หรือมีอะไรพวกนี้เนี่ย traction ในการที่เวลาคนจะสนใจเข้ามาเช่ามาอยู่อาศัยหรือเลือกตึกเนี่ยตัวนี้เร็วกว่าจริง ในขณะเดียวกันเรื่องของสภาพแวดล้อมของตัวพวก Office Environment ต่างๆ ใน New Normal เนี่ยตัวนี้จะเริ่มกลายเป็นเรียกว่าเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับพวกตัวอาคารต่างๆแล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวนี้สำคัญสุด ที่จริงแล้วเนี่ยค่าเช่าที่จะได้สามารถ demand เพิ่มได้จากการที่เป็นตึกในตัวอย่างนี้เนี่ยก็คือได้แบบ Fit Well Standard หรือได้ Well Building Standard เนี่ยได้ค่าเช่าต่อ square foot เพิ่มเนี่ยห้าถึงเกือบประมาณ สี่จุดห้า ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นผลที่ศึกษามาแล้วว่านอกจากคนที่เลือกเนี่ยจะในเชิงจิตใจอารมณ์รู้สึกว่าเออดีขึ้นแล้วเนี่ย result ออกมาเราต้อง evidence base เนี่ยค่าเช่าก็เพิ่มได้จริง ตึกก็เช่าเร็วเต็มกว่าจริง ซึ่งถ้าเกิดกลับมาดูของเมืองไทย ตัวนี้เป็นการสำรวจค่าเช่าในพื้นที่ของทางเมืองไทยที่survey มาเลยเนี่ยจะเห็นว่าเป็นอันนี้เป็นปัจจัยต่างๆ ถ้าไล่มาข้างบนนะคะ เรื่อง location อ่ะส่วนหนึ่งเนี่ยเช่นอยู่ ซี บี ดี อ่ะได้เรื่องของค่าเช่าบวกเพิ่มขึ้น ตัวกราฟแท่งนอนๆเนี่ยก็คือบวกเพิ่มขึ้นจากปกติ location สำคัญ เรื่องรูปแบบตึกสวยงาม High floor อ่ะโอเค ก็ได้ค่าเช่าเพิ่มขึ้น อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขบาทต่อ square meter ต่อเดือนนะคะ นี่คือค่าเช่าต่อเดือน แต่ตัวที่อยากจะไฮไลท์ก็คือช่องที่ สาม environmental impact ต่างๆ เนี่ยไอ้ LEED WELL ตะกี้ที่เราพูดคุยกัน หรือรวมไปจนถึงเรื่องของ energy efficiency เรื่องของ ambience เรื่องของต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ค่าเช่าเนี่ยเพิ่มขึ้นได้จริง อันนี้จากผลของตัวสำรวจมา แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยรวมไปจนถึงเรื่องเนี่ย health well-being facility ซึ่งอยู่ในหมวด amenity ต่างๆ ด้วย เรื่องของ technology support ที่เอาเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ contactless นะอันนี้ก็สำคัญเรื่องของสุขภาพ เรื่องของ air quality เรื่องของพวก access control ต่างๆ รวมไปจนถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเพิ่มได้จริง อันนี้เป็น evidence base ที่อยากจะยกให้เห็น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็เลยอยากยกตัวอย่างว่าที่จริงนะวันนี้เนี่ยในมุมของ Wellness Real Estate เนี่ยตัวนี้พอดีเป็นข่าวที่เพิ่งออกมาเลย โรงพยาบาลวิถีใหม่ ของอันนี้ของฝั่งรังสิต University ที่ออกมา ไอ เอช ไอ ของทางดรอาทิตย์ นวัตกรรมการปรับอากาศเป็นตัวไฮไลท์ที่อยู่ในตัวโรงพยาบาลของตัวนี้ ความชื้น ระบบสุขาภิบาลสำคัญ เรื่องแสงธรรมชาติเป็นไฮไลท์เลย เพราะว่าแสงธรรมชาติเมื่อกี้นี้เห็นแล้วว่าตัวนี้มีผลสำคัญมาก การออกแบบที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ แล้วก็รวมไปจนถึงเรื่องของการสั่นสะเทือน ตัวนี้พิมก็น่าสนใจ เพราะปรากฏว่าเราไปควบคุมไม่ได้นะ มีการสั่นสะเทือน แต่ต่อไปเนี่ยพวก precision med ที่มันต้องเป็น robot เป็นอะไรที่มันแบบเน้น precise มากๆเนี่ยความสั่นสะเทือนอาจจะมีผลต่อเรื่องของเทคโนโลยี advanced technology ที่เอามาใช้ ก็มีการออกแบบตรงนี้มา แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้นี้พูดกัน Trees LEED WELL Standard ก็ถูกเอามา integrate ด้วย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ building ที่กำลังจะออกมาในกลุ่มที่เป็นตัว hospital ที่เป็นโรงพยาบาลวิถีใหม่ก็ integrate เรื่องพวกนี้เข้ามา ซึ่งอันนี้พิมก็เลยขออนุญาตลอง run through วิดีโอ อันนี้ตัวอย่างของที่ทางฝั่ง เอส ซี จี เองให้ดูเร็วๆว่า
วันนี้
ภาพที่กำลังจะไป solution ที่ออกมาเป็นยังไง
เราอยู่ในโลกที่เทคโนโลยีอัจฉริยะช่วยดูแลคุณภาพชีวิตในทุกพื้นที่ได้ Onyx by เอส ซี จี Smart Living เพื่อสร้างมาตรฐานอาคารเพื่อโลกที่ยั่งยืน
มาตรฐานต้องมา
เพื่อการผลิตและการประหยัดพลังงาน
นี้พลังงานสะอาดก็ต้องมาควบคู่กัน แล้วก็การเอาเทคโนโลยีเรื่องของ ไอ โอ ที เข้ามา control monitor
เพื่อคุณภาพอากาศที่ดียิ่งขึ้น
เพื่อที่จะดูในเชิง predictive เรื่องของอากาศตัวนี้เนี่ยถอดระบบจากโรงพยาบาลต่างๆ เรื่องของฟิลเตอร์ เรื่องของใช้ Bio-ionization เข้ามา
เพื่อการบริหารจัดการอาคารอย่างมีประสิทธิภาพ
รวมถึงเรื่องของการจัดการอาคาร
พบนวัตกรรมและโนว์ฮาวที่ทันสมัยภายใต้แนวคิด Make your better living come true จาก Onyx by เอส ซี จี Smart Living
ซึ่งอันนี้เลยเป็นตัวอย่างของคำว่า เอส ซี จี Smart Living ที่เอากลับมาตอบโจทย์ ก็จะเห็นว่า integrate ในหลาย ๆ เรื่องของตัว Building เข้ามา ซึ่งอันนี้ก็คงขออนุญาตยกตัวอย่างให้เห็นเร็ว ๆ ว่าในกลุ่มโรงพยาบาลเมื่อกี้นี้ยกตัวอย่างไปแล้ว ณ วันนี้เนี่ยโรงพยาบาลที่ขอ LEED เพื่อที่จะ Certify เพื่อให้เกิดความมั่นใจในแง่เรื่องของว่าเราก็ไม่ได้พูดไปลอยๆนะวันนี้เนี่ยเรื่องของ Wellness Real Estate มีรองรับก็จะเห็นว่ากลุ่มพวกกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพ กลุ่มโรงพยาบาลพญาไทหรือว่าเมดพาร์คสมิติเวชเนี่ยกลุ่มพวกนี้เนี่ยมีการขอการรับรองในกลุ่ม LEED เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะเดียวกันพอดีตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยจะยกตัวอย่างของที่ทำกับทาง เอส ซี จี นะคะ อย่างของกลุ่มที่เป็นพวกตัวโปรเจกต์เนี่ยที่จริงก็ที่หัวหินเวหาหัวหินก็ขอ Fitwel ไป หรือว่า มารัสกาที่สมุย อันนี้ก็ขอไปที่เรียบร้อยแล้ว หรือว่ากลุ่มที่ขออันนี้เรียกว่า multi certified project ก็คือขอหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็จะเห็นว่าอย่างของอาคารสินธรตึกเซตเนี่ยขอทั้ง LEED ทั้ง Fitwel สินธรนี่ก็ขอทั้ง LEED ทั้ง Fitwel One City Center เนี่ยขอทั้ง LEED ทั้ง Fitwel เพราะฉะนั้นคือณวันนี้เนี่ยจะไม่ใช่แค่คอนเซปต์และแต่หลาย ๆ คนได้ implement แล้ว แล้วก็อย่างที่ผล research เนี่ยมันช่วยในแง่เรื่องของการขายเรื่องของราคาได้จริง ในขณะเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นพวกตัวตึกที่เป็น tower เช่น เอ แพค Tower อันนี้ก็ขอทั้ง LEED ทั้ง Fitwel หรือ Kingbridge Tower ตัวนี้ก็ทั้ง LEED ทั้ง Fitwel เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะทั้งเรื่องของถ้าเห็นของตึก Kingbridge เนี่ย well-being for well working เพราะฉะนั้นคืออาคารสำนักงานต่างๆ การที่เข้าไปอยู่ นึกถึงถ้าต้องเข้าไปทำงาน แล้วก็หนีจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ข้างนอกก็เข้ามาอยู่ในอากาศที่ไม่ดีข้างในแล้วเทียบกันกับการที่เข้ามาอยู่แล้วเราไม่ต้องใส่หน้ากากถอดหน้ากากอยู่อย่างมั่นใจได้เนี่ยตัวนี้มีผลเรื่องของตัวเรียกว่าประสิทธิภาพ productivity ในการทำงานได้จริง อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวอย่างในกลุ่มของอาคาร แต่ทีนี้เนี่ยพิมพ์ขอยกอีกตัวอย่างหนึ่งลองดูวิดีโออีกชุดหนึ่งนะคะ
วันนี้เราอยู่ในโลกที่เทคโนโลยีอัจฉริยะช่วยดูแลคุณภาพชีวิตในทุกพื้นที่ได้ Onyx by เอส ซี จี Smart Living สร้างพลังงานสะอาดช่วยลดก๊าซเรือนกระจก
กลุ่มบ้านก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน
สร้างอากาศสะอาดปลอดภัยเพื่อทุกชีวิต สร้างอากาศในบ้านให้อยู่สบายในทุกช่วงเวลา สร้างพื้นที่ปลอดภัยและดูแลสุขภาพให้ทุกชีวิต พบนวัตกรรมและโนว์ฮาวที่ทันสมัยภายใต้แนวคิด Make your better living come true จาก Onyx by เอส ซี จี Smart Living
เพราะฉะนั้น Smart Living เนี่ยในกลุ่มที่เป็นกลุ่มบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน เหมือนกับอาคารเลยแต่เราย่อส่วนลงมาในกลุ่มบ้าน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยฝั่งของ Fraser Property แล้วอันนี้เนี่ยเขาก็เป็นรายแรกและที่เราบอกว่าเป็นที่แรกและที่เดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยที่ได้ LEED for Home ณวันนี้เนี่ยก็มีโครงการและ The Grand ราชพฤกษ์พระรามห้าแล้วก็ถ้าลองดูเกณฑ์ของ LEED เนี่ยที่บอกว่าขออะไรเนี่ยดูที่ตั้งการคมนาคมขนส่ง ดูการใช้น้ำดูเรื่องของพลังงาน ดูเรื่องของวัสดุทรัพยากร คุณภาพสภาพแวดล้อม ไอ อี คิว เนี่ยเป็นคำนี้เลย Indoor Environmental Quality เป็นสิ่งที่ต้องมองในแง่เรื่องถ้าเราจะทำเรื่องของ Wellness Real Estate เรื่องของนวัตกรรม แล้วก็เรื่องของความสำคัญของการท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่น อันนี้เป็นเกณฑ์ ซึ่งอีกหนึ่งตัวอย่างที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ก็คือ เอ็ม คิว ดี ซี ถามว่าเขาต้องลงทุนขนาดนี้เพราะว่าอะไรแล้วอะไรเป็นไฮไลท์บ้างเนี่ยจะเห็นเลยว่าหนึ่งคือเรื่องของ Forest ตัวนี้ต้องมาและ Forest for Well-being ถ้าใครยังไม่เคยไปเยี่ยมชมก็แนะนำว่าไป เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยเหมือนเราได้หลุดเข้าไปอยู่ในป่าจริงๆ แต่ตัวที่น่าสนใจมากก็คือเรื่องของตัว Air Quality ที่เขามีการบริหารจัดการเรื่องของ Air Quality มีเรื่องของการ reduce เรื่องของ energy energy เนี่ยก็ต้องมาด้วยกัน ซึ่งที่จริง energy เนี่ยนอกจากเป็นเรื่องพลังงานสะอาดแล้วเนี่ย mental health จะดีด้วยเพราะรู้สึกสบายใจสบายกระเป๋าประหยัดเงินมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันเรื่องของ eco-friendly resource อย่างที่บอก คือมันจะไม่ใช่เรื่องของแค่ถ้าอย่างฝั่งปูนซีเมนต์ก็ต้องเป็นปูนซีเมนต์คาร์บอนต่ำเป็นสีที่ทาแล้วไม่ปล่อยสารระเหย ก็คือเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น Physical and mental well-being เป็นจุดที่เป็นไฮไลท์ของโครงการ Deforestia แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยเขาก็ integrate ทั้งหมดตัวที่ไม่ได้พูดถึงที่พิมได้เข้าไปเยี่ยมชมแล้วระบบน้ำเนี่ยก็มีน้ำพิเศษกรองออกมาทานแล้วดีต่อสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในคำว่าโครงการที่ถ้าเกิดเราบอกเราจะทำเรื่องของ Wellness Real Estate เนี่ยเบื้องหลังของตึกหรือบ้านหรืออาคารที่เรามองเห็นเนี่ยภายในมันก็เหมือนร่างกายของเรา ที่ก็ต้องดูแลแล้วก็ให้เตรียมระบบต่างๆ ที่จะให้ออกมาแล้วเป็น Wellness Real Estate อย่างแท้จริงด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คุณหมอนาฏก็เพิ่งส่ง article ตัวนี้มาเลย เพราะว่านี่เพิ่งสามมีนาที่ผ่านมานี่เองก็คือพฤกษาก็เพิ่ง announce ไปว่าปี ส สองพันยี่สิบห้า เนี่ยปักธง Wellness Residence ตัวนี้เนี่ยถามว่า Wellness Residence เนี่ยก็คือเป็นการเชื่อมโยงเพราะเราอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วพฤกษาก็มีการทำโรงพยาบาลวิมุตด้วย ในส่วนนี้เนี่ยตัวที่น่าสนใจมากในแผนของทางพฤกษาก็คือจะเห็นว่า กล่องเขียว Real Estate กล่องขวา Healthcare เนี่ย target มูลค่ารายได้เนี่ยคือ สองพันหกร้อย ล้าน แต่ สองพันหกร้อย ล้านเนี่ยเฉพาะในส่วนของตัวโรงพยาบาล ซึ่งเมื่อกี้นี้เราก็คุยกันแล้วนะคะว่าโรงพยาบาลก็มีหลายระดับ ตรงนี้เนี่ยของฝั่งของทางพฤกษาวิมุตเนี่ยเขาก็จะไปเน้นเรียกว่าเป็น โรงพยาบาลที่เป็นศูนย์ความเป็นเลิศ เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางจะเปิดอีก สาม แห่งเลย นอกจากวิมุตตรงที่เราอยู่ตรงสุทธิสารสะพานควายแล้วเนี่ยมีทองหล่อสุขุมวิทปิ่นเกล้า แล้วก็เชื่อมโยงกับในส่วนของตัว Real Estate ของพฤกษา แล้วจะเชื่อมโยงเป็น Wellness Residence แล้วทางพฤกษาเนี่ยก็มองว่าเรื่องนี้มาแน่ ๆ เหมือนกัน เดิมเนี่ยสัดส่วน Real Estate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Healthcare ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสัดส่วนรายได้ของ Healthcare เนี่ยมุ่งว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทางพฤกษาก็มองว่า Healthcare เนี่ยเติบโตต่อไปอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าอย่างต่อเนื่องแน่นอน เป็นที่ต้องการของทั้งคนไทยและต่างชาติ และอนาคตจะเสริมเรื่องของตัว preventive เข้ามา เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในแง่เรื่องของบ้านการอยู่อาศัยที่พิมว่าเราก็สอดคล้องกับภาพใหญ่ จะเห็นว่าหลาย ๆ คนเนี่ยในวงการยักษ์ใหญ่ที่เป็นผู้นำเนี่ย เขา execute ไปเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่คนที่เป็นรายกลางรายเล็กก็เริ่มมีการ move ตามมา โดยณวันนี้เนี่ยทุกอย่างเป็น evidence based จับต้องได้วัดผลได้แล้วก็ให้ผลในทางการเงินจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในภาพรวมของตัว Healthy Building Benefit เนี่ยท่านด้านซ้ายก็คือเป็น direct benefit ในส่วนนี้เนี่ยทั้งเรื่องของการทำเรื่องของ operational เนี่ยมี save แน่นอน เรื่องของ energy เรื่องของน้ำ เรื่องของการก่อสร้างพวกกลุ่มที่เป็น green material ตาม cert ต่างๆ การจัดการบริหารขยะ การเอาระบบ smart เข้ามาช่วย รวมถึงเนี่ยระบบการก่อสร้างที่เป็น prefab พวกนี้ก็เข้ามาช่วย แล้วก็ช่วยเรื่องของลด carbon footprint ในส่วนนี้เนี่ยเป็นทางตรง ในขณะเดียวกัน financial เมื่อกี้นี้พูดไปแล้วว่า financial source เนี่ยแบงก์ตอนนี้ก็มีพวก เรียกว่า green fund green loan ออกมาอยู่พอสมควร แบงก์ก็ให้เรื่องของ sustainable finance เนี่ยมากขึ้น มี green bond ออกมา ในขณะเดียวกันเรื่องของ branding เรื่องของ reputation เรื่องของ อี เอส จี ในส่วนพวกนี้ก็ได้ benefit ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่า Wellness Real Estate นอกจากดึงลูกค้าแล้ว ในตัวของมันเองเนี่ยก็มีประโยชน์กับผู้ประกอบการที่ค่อนข้างชัดเจน อันนี้ก็คงยกตัวอย่างให้เห็นว่าจากที่พูดกันในคอนเซปต์ของทาง เอส ซี จี นะคะนี่ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นกลุ่ม Sustainable Material หรือ Solution นะวันนี้เนี่ยก็มองหาฉลากเขียว Green Choice ตัวนี้ก็มีการ Certify ในการที่จะเลือกกลุ่ม Material ต่างๆ ที่เข้ามา support เรื่องของ Health and Well-being ได้เนี่ยก็มียกตัวอย่างเช่น พวกหลังคาคอนกรีตที่ไม่มี Asbestos เรื่องของ Low วี โอ ซี ถ้าเกิดเป็นพวกตัวฉนวน หรือว่า ในกลุ่มเรื่องของตัว material ต่างๆ ที่เรียกว่าทำแล้วก็ช่วยเรื่องของ sustainability ในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมี material ที่มีตรารับรองออกมา ก็จะช่วยให้ทางกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยเลือกได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งก็มีหลาย ๆ เจ้านะคะที่มีออกมาแล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยเทคโนโลยีที่น่าสนใจพิมพ์อาจจะไฮไลท์แค่เฉพาะบางตัวที่เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างมา ถ้ากลุ่มของอาคารเองเนี่ย Air Scrubber เนี่ยก็คือการที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาแล้วช่วยฟอกอากาศให้สะอาด โดยที่เป็นการดึงอากาศจากภายนอกฟอก แล้วก็ทำให้อากาศหมุนเวียนได้ โดยไม่ต้องดึงอากาศร้อนจากภายนอกเข้ามา อันนี้เนี่ยก็จะช่วยลดทั้งพลังงาน แล้วก็ได้อากาศสะอาดด้วย หรืออย่างกลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Bioionization อันนี้เป็นการแตกประจุของตัวน้ำ นึกถึงเวลาเราไปเดินในป่าธรรมชาติ แล้วเราอากาศสดชื่น ณ วันนี้เทคโนโลยีสามารถที่จะแตกประจุออกมาเป็นบวกลบ แล้วก็ไม่ทำให้ เป็นอันตรายต่อร่างกาย มีความสดชื่นฆ่าได้ทั้งเชื้อโรค เรื่องของ วี โอ ซี ต่างๆ เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่มีอยู่ในท้องตลาด แล้วก็อาคารหลาย ๆ แห่ง อย่างของตัว Bioionization เนี่ยกลุ่มโรงเรียน กลุ่มที่เป็นนักเรียนต่างๆเนี่ยก็มีการเข้าไปติด กลุ่มร้านอาหารก็เข้าไปติดกลุ่มอาคารสำนักงาน หรือกลุ่มพวกที่เป็นโรงพยาบาล ก็เอาเข้าไปใช้แล้ว ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเสริมเรื่องของตัว Health and Well-being ได้ดียิ่งขึ้น หรือตัวที่บอกว่าตอนนี้ค่อนข้าง top hit เลยโดยเฉพาะในกลุ่มของทางบ้านเองเนี่ยก็คือเรียกว่าเครื่องเติมอากาศ เมื่อก่อนเราซื้อแต่เครื่องฟอกนะ ฟอกก็คือเอามาตั้งแล้วก็ฟอกอากาศหมุนเวียนอยู่ภายใน แต่ณวันนี้เนี่ยเราต้องการ fresh air จากข้างนอก ดึงเข้ามาด้วย แต่พอดึงเข้ามาปุ๊บมันมากับอะไร มากับฝุ่น มากับอากาศร้อน เพราะฉะนั้นเติมอากาศแล้วก็ฟอกกรองด้วยเรื่องของตัว HEPA filter ตั้งแต่ตอนต้นเอาเข้ามา แล้วก็ทำให้อากาศที่อยู่ภายในหมุนเวียน ยังได้ออกซิเจนจากภายนอกลดเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ ตัวพวกนี้เป็นเทคโนโลยีที่จับต้องถึง แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่า popular มาก ๆสำหรับเรื่องของกลุ่มที่ถ้าของฝั่ง เอส ซี จี เราเรียกว่า เอส ซี จี Active Air Quality ก็คือดึงเรื่องของอากาศสะอาดเข้ามา อย่างของเรื่องของบ้าน เอส ซี จี Harm ซึ่งก็เป็นบ้าน modular ตัวนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในแง่เรื่องของ Health and Well-being ก็นี้ในฐานะผู้อยู่อาศัย ก็ต้องบอกว่าดีจริง ๆ เรื่องของความเงียบเรื่องของการฟอกอากาศ เพราะว่าระบบเนี่ยบ้านพิมพ์ไม่เปิดหน้าต่างเลย ก็คือพิมพ์ดูดอากาศสะอาดจากข้างนอกเข้ามากรอง แล้วก็เข้ามาหมุนเวียนข้างใน นอนหลับนี่คือเงียบกริบฝนตกไม่ได้ยิน แล้วก็มีเรื่องของ air tightness เพราะว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเรื่อง air tightness ก็มีผลของความสำคัญ เพราะว่ามันจะทำให้ห้องเนี่ยสามารถที่จะเป็น positive pressure เวลาเปิดเนี่ยไม่ใช่เปิดแล้วฝุ่นตลบเชื้อโรคข้างนอกมันฟุ้งเข้ามาเปิดปุ๊บอากาศข้างในดันออกไปข้างนอกณวันนี้เนี่ยพวกระบบบ้านระบบอาคารก็เริ่มมีการเอาแนวคิดของพวก positive pressure เข้ามาใช้มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็คงเป็นตัวอย่างพวก Green Choice Product อย่างที่พูดคุยกันไป ตัวที่อยากจะโชว์ในหน้านี้ก็คือมันจะมี Carbon Footprint ที่สามารถลดได้ แล้วก็ Greenhouse Gas ที่ลดได้ด้วย ก็คือเรายังอยู่ evidence base กันอยู่ อยู่ในกลุ่ม scientific อยู่ ก็คือทุกอย่างที่ทำจับต้องได้ เพราะสุดท้ายเดี๋ยวเรามาคิดเรื่องคาร์บอนเครดิต เดี๋ยวต่อไปเอามาขายทำเงินทำอะไรต่างๆกัน ตัวพวกนี้ต้องวัดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ก็พิมพ์อยากจะโชว์วิดีโอตัวสุดท้ายนะคะก่อนที่
โลกที่ดีคุณสร้างได้วันนี้ ด้วยโซลูชันจาก Onyx by เอส ซี จี Smart Living เพื่อหายใจเต็มปอดได้ทุกที่ เพื่อให้การใช้พลังงานสะอาดวันนี้ ส่งต่ออนาคตที่ยั่งยืน Onyx by เอส ซี จี Smart Living
นั่นก็คือใน part นี้เนี่ยถ้าจะพูดถึงก็คือเราเห็นค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่า environment ของตัวตึกตัวอาคารเนี่ยมันมีผลโดยตรงต่อ health and well-being ของคนที่อยู่อาศัยเลยในมุมของ Wellness Real Estate แล้วก็ Real Estate เองเนี่ยได้ประโยชน์ค่อนข้างชัดเจนและมี evidence base เลยจากการที่ทำ environmental wellness strategy แต่ตัวสุดท้ายที่ลิงก์มาจากวิดีโอเมื่อกี้สักครู่ก็คือมันเป็น choice ของพวกเราทุกคนผู้ประกอบการทุกคนที่วันนี้นั่งฟังนั่งพูดคุยกันอยู่ ไม่ว่าเราจะเลือกบ้านเลือกวัสดุ หรือเราจะทำอาคาร เราบอกว่าเราอยากจะไปจับธุรกิจ wellness real estate ตัวพวกนี้เนี่ยมันเป็น choice ของพวกเราทุกคน เพราะว่านอกจากจะทำเพื่อพวกเรามันเป็นผลต่อชุมชน เป็นผลต่อคนในอนาคต เป็นผลต่อลูกค้า แล้วก็เป็นผลต่อโลก เรื่องของโลกร้อนอะไรต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของ Wellness Real Estate ที่จะตอบโจทย์การใช้ชีวิตเพื่อสุขภาวะที่ดีที่พิมพ์ introduce ให้เห็นในอันนี้จะเป็นในแง่ภาพเรื่องของตัวอาคาร อาจจะมีประมาณเท่านี้ไม่แน่ใจคุณกรดคุณหมอนาฏพิมพ์โซโล่ท่านเดียวยาวเลยว่าในแง่เรื่องของ Wellness Estate ในมุมของตัวอาคารค่ะ
ผมว่าเดี๋ยวคงมีคำถามเยอะแน่นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าอันหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากก็คือพฤติกรรมของ ทุกคนผู้บริโภคต่างๆเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ มีความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ สนใจว่าถ้าเราสามารถเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วมีการติดตามในเรื่องของมาตรฐาน เรื่องของ audit นะครับเป็นคำถามหนึ่งที่ผมอาจจะต้องต้องถามด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้มันมีผลเรื่องของ productivity อันนี้ผมคิดว่าถ้าผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้บริหารระดับสูงๆเนี่ยเขามองเนี่ยนะครับมันนอกเหนือจากที่เราเคยพูดแต่ productivity เกิดขึ้นได้ด้วยสุขภาพของพวกเรานะ แต่ในขณะเดียวกันสภาพแวดล้อมสิ่งต่างๆ ในสถานที่ทำงานกลายเป็นหัวใจสำคัญขึ้นมานะครับที่เราอาจจะลืมมองข้ามไป เพราะฉะนั้นโลกสมัยนี้เทคโนโลยีสมัยนี้มันสามารถช่วยได้นะครับ ก็เป็นประโยชน์มากแล้วก็เดี๋ยวคำถามคงทิ้งไว้ท้ายนะ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมก็จะรวมอยู่ในนั้นด้วย ถ้าไม่มีใครถามผมก็ถามด้วยล่ะนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ก็คงจะเป็นเรื่องของ air quality อะค่ะ ซึ่งเป็น issue สำคัญที่เราที่เราพูดถึงกันในช่วงนี้นะคะ ก็ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย is here and forever นะคะ มันคงอยู่แล้วมันก็คงไม่หายไปได้ง่ายๆ จากในสภาพแวดล้อมของเราเนี่ยค่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเป็นเป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งถูกบรรจุไปนะว่าเป็นสาเหตุของสมองเสื่อมอัลไซเมอร์สนะคะในผู้สูงวัยเนี่ยเป็นปัจจัยอันหนึ่งเลยที่พิสูจน์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของคาดคาดว่าเนี่ยค่ะทั้งบ้านอยู่อาศัย residence ทั้งที่ทำงานแล้วก็สถานประกอบการเพื่อสุขภาพต่างๆนะคะทั้งสปา ทั้งโรงแรม ทั้งที่ให้บริการต่างๆ โรงพยาบาลเนี่ยก็คงจะทุกๆที่เลยจะให้ความสำคัญกันเรื่องของ air quality นะคะแล้วก็คงจะลงทุนกล้าที่จะลงทุน แล้วก็เมื่อกี้เห็นเห็นหนึ่งโครงการที่เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เริ่ม apply ขอ LEED ขออะไรได้แล้วเนี่ยก็ชื่นชมนะคะเพราะเมื่อกี้นี้ตั้งคำถามอยู่ในใจตลอดเลยเพราะตลอดเวลาที่เห็นมาเนี่ยที่เห็น LEED เนี่ยคือจะเห็นกับโรงงานแล้วก็เห็นกับ office building เท่านั้น แต่ตอนนี้เริ่มเห็นกับอสังหาที่เป็นส่วนของ residential แล้วนะคิดว่าทิศทิศทางเป็นไปได้ดีอะค่ะแล้วก็ผู้ประกอบการอสังหาเนี่ยก็คงที่จะพยายามที่จะยกระดับปรับตัวเองขึ้นไปนะคะจากการทำธุรกิจอสังหาซึ่งขายขายกายภาพ ขาย physical ขายบ้านอยู่อาศัยเนี่ยเป็นการขายไลฟ์สไตล์ของคนที่อยู่อาศัยในในใน property ของเขาที่เขาขายมากขึ้นไปเรื่อยๆ คงจะลึกขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ มันจะเป็นเอาตัวคนเป็นตัวตั้ง แล้วก็ไม่ใช่เป็นตัวบ้านและ สมัยก่อนเราขายบ้าน ขายคอนโด ขาย physical ขายตึก ขายหิน ขายปูน แต่ตอนนี้เรากำลังขายไลฟ์สไตล์ให้กับผู้ที่อยู่อาศัย ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะของ leasehold หรือ freehold ยังไงก็ตามเนี่ยผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ทุกคนเนี่ย concern ในเรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ซึ่งคุณหมอนาฏก็แตะประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญมากก็คือ Wellness Real Estate เมื่อกี้นี้ที่พิมพ์เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องของตัวอาคาร